สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสืบสานมรดกภูมิปัญญานะคะ ทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ย้อเกี่ยวกับเรื่องการจักสานนะคะ วันนี้เรามีภูมิปัญญานะคะของชาติพันธุ์ย้อ ชื่อคุณลุงวิชานวลเผื่อนนะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมนายวิชานวลเฟื่อน
อายุเท่าไหร่คะลุง
อายุ 59 ปีแล้ว
จักสานไม้ไผ่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะลุง
โอ้มาประมาณสัก30นี่มั้ง
โอ้ประมาณ30 ปีนะคะแล้วทำจักสานมีทำอะไรบ้างคะที่ทำ
มี ตะข้องมีเป้
คองเป้กระด้ง
เออ กระด้ง
แล้วก็ไอ้ที่ล่อนปลาเขาเรียกว่าอะไรนะคะลุง
สวิงเขิง
เขิง
ภาษาพื้นบ้าน
ภาษาพื้นบ้านย้อเรียกว่าเขิงใช่ไหมคะโอเค
เออใช่
วันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้คุณลุงนะคะมาสาธิตวิธีการจักสานไม้ไผ่ที่เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ย้อนะคะในพื้นที่ตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะให้คุณลุงสาธิตการทำเป้
เป้
เป้อันนี้ชาวย้อที่เคยเห็นแต่ดั้งแต่เดิมที่เห็นว่าเขาสะพายหลังใช่ไหมคะ
ใช่
เอาใส่ของอะไรบ้างคะ ไปไล่ไปนา
ไปไล่ไปนาได้ทุกอย่างใส่มีดใส่ หน่อไม้ใส่
เก็บผักเก็บอะไรก็ใส่ในนี้เนาะอ๋อโอเค
เก็บผักก็ใช่
คุณลุงคะไม้ไผ่ที่เราจะทำเนี่ยมาจากสานเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่อะไรคะ
ก็น่า เป็นไม้ไผ่สีสุกเลย
ไม้ไผ่สีสุกนะคะเพราะว่ามันจะมีความคงทนเหนียว
เหนียวแล้ว
ค่ะ
มัน เราไปจักไปอะไรง่าย
อ๋อโอเคนิยมใช้ไม้ไผ่สีสุกนะคะซึ่ง มันค่อนข้างเอายากมากเพราะมีหนามนะคะไผ่สีสุกนะคะจากภาพที่เราเห็นฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะเราได้ไม้ไผ่มาละที่เราลงไปตัดไม้ไผ่มาจากไม้ไผ่ที่
ใช่
ลำที่เห็นเนี่ยนะคะต้องเลือก สีเป็นยังไงคะลุง
ไม้ไผ่ก็ต้องค่อนข้างจะ มีสี แก่หน่อยมัน ประมาณ2 ปีเนี่ย
ดูไม้ไผ่ประมาณลำละประมาณอายุการใช้งานประมาณ2 ปีนะคะสีมันจะแก่หน่อยสีเขียวแก่นะคะ
เนื้อไม้มันทน
ทีนี้ อ๋อเนื้อไม้ทนโอเค
เออ
ไม้ไผ่ที่ได้นะคะก็จะเห็นว่าลุงเนี่ยเอามาผ่าเป็นซีกเพื่อที่จะจักตอกเนาะลุงเนาะ ตอกเนี่ยนะคะที่ลุงจักเนี่ยนะคะก็จะเป็น มี เกี่ยวกับ ไม้สาน อันนี้ไม้อะไรนะคะลุง
ไม้สัง
ไม้ซังนะคะไม้สานคือตรงนี้นะคะไม้ซังคือแนวยืนนะคะไม้ยืนแล้วก็เป็นไม้ อันนี้ไม้ก้นที่จะต้องก่อตรงนี้นะคะตรงผืนเสร็จแล้วก็ไม้ขัดตรงนี้นะไม้ขัดก็เป็นตรงนี้นะคะแล้วก็ไม้ขานะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเริ่มต้นของการทำเป้นะคะ วิธีการเริ่มต้นทำยังไงค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวลุงสาธิตให้ดูเลยค่ะลุงก่อนอื่นก็เอาไม้ซัง นะคะยืนพื้นประมาณกี่เส้นคะลุง
ประมาณ12เส้น
12 เส้นนะคะ แล้วก็ไม้พื้นเตรียมไว้ประมาณกี่อันคะลุง
ประมาณ6อัน
ประมาณ6อันนะคะ เราก็จะเห็นวิธีการก็คือลุงยืนพื้นที่ไม้ซังเนี่ย12เส้นเป็นเส้นคู่นะคะแล้วก็ขัด ขึ้น1ยก1นะคะ แล้วก็ ต่อด้วยเอาไม้ตูดอะค่ะขัดสลับกันนะคะ เพื่อให้มันขัดกันเนาะ
เพื่อให้มัน ถี่ขึ้นมา
เพื่อให้มันถี่ขึ้นตามภาพที่เห็นนะคะ จากนั้นเราก็เอาไม้ซังมาขัด ขึ้นลงสลับกันนะคะ ไปเรื่อยๆจนเราอยากได้ ตูดที่มีขนาด เล็กใหญ่เนาะขึ้นอยู่กับความต้องการ
ใช่
ถ้าตูดวันนี้ตูดที่เราจะขึ้นเนี่ยก็ประมาณ6ชิ้นนะคะพอดีเป้ไม่ใหญ่มากปานกลางนะคะ รับน้ำหนักได้ก็ประมาณกี่โลดีคะลุง ถ้าขึ้นตูด6อันเนี่ย
ประมาณ 10 กว่าโลเนี่ย
ประมาณ 10 กว่าโลนะคะโอเค
10ถึง
ที่เห็นนี่ก็เอาไม้ก้นเนี่ยเข้าไปแล้ว1อัน แล้วก็ขัดด้วยไม้สังเสร็จแล้วก็สลับด้วยไม้ก้นอีกนะคะ การสานเนี่ยก็ขึ้น1ยก1สลับกันนะคะ
สลับกัน
ไม่ยาก ค่ะจากที่ลุงค่ะทำตูดฐานเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ดูว่าตูดที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะที่จริงเราบอกว่า6อันตอนนี้มาดูแล้วก็คือลักษณะก็คือเราต้องเอาไม้ขัดเนี่ยค่ะเอามาทาบนะคะเอามาทาบดูว่า เรา จะทำตูดอย่างนี้ใช่ไหมคะลุง
ใช่
ความกว้างยาวเนี่ยค่ะประมาณนี้ แสดงว่าอันนี้ ไม้ตูดเนี่ยแค่5ชิ้นก็พอแล้วใช่ไหมคะลุงโอเค
แต่พอ
แล้วก็ไม้ขัดมาวางเป็นกากบาท พอทาบไม้ขัดเสร็จแล้วแล้วก็เราจะเริ่มขึ้นตัวเลยใช่ไหมคะลุง
ทีนี้เราก็ขัดเสร็จขึ้นตัวเลย
เดี๋ยวเราเอาไม้ขัดขัดเสร็จแล้วก็ขึ้นตัวมันนะคะโอเค ขัดก็คือใช้ไม้ขัดเนี่ยนะคะขัดที่ มุม สี่มุมนะคะ ขัดไว้สี่มุมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมกากบาทนะคะ เสียบเข้าไป อันนี้คือขั้นตอนเริ่มต้นของการขึ้นตูดของเป้ นะคะ ค่ะจากที่เราทำ ตูดตะกร้าหรือว่าก้นตะกร้าเสร็จแล้วนะคะท้ายสุดก็คือเอาไม้ขัดเนี่ยมาขัดสี่มุมนะคะเสร็จแล้วต่อไปลุงก็จะสาธิตวิธีการขึ้น นะคะขึ้นเป้เลยนะคะโดยใช้ตอกนะคะโดยใช้ตอก ในการขัดสลับ หนึ่งยกหนึ่งขึ้นนะคะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ส่วนใหญ่ไม้ที่เอามาทำ ไม้สานเนี่ยนะคะถ้าจะให้ดีก็คือเอาผิวไม้ไผ่ค่ะ
ผิว มันจะทนกว่า
ใช้ผิวไม้ไผ่นะคะ ก็คือมันจะมีความคงทนถาวรนะคะอายุการใช้งานเนี่ยจะมากกว่านะคะไม้สานก็เลยต้องเอาผิวของไม้ไผ่มาทำนะคะเราจะเห็นว่าจะมีสีเขียว แล้วก็ลองดูนะคะว่าไม้สาน ที่เรานำมาขึ้นเป็นตัวตะกร้าเนี่ยนะคะเราก็ต้องวนรอบเลยใช่ไหมลุง
วนรอบ
วนรอบ แล้วค่อยๆเหมือน ทำเป็นก้นขึ้นมาอันนี้จะยากหน่อยนะลุงเนาะ
มันก็ มี ช่วงแรกนี่ก็ยากหน่อย
เดี๋ยวเราดูวิธีการของลุงนะคะอันนี้ไม้สานหนึ่งเส้น ยังไม่หมดลุงก็จะ ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่ง ให้ รอบทั้งสี่ทิศนะสี่ด้านนะคะ
ทั้งสี่ด้าน
ค่ะ คุณลุงนะคะได้ขึ้นเส้นยืนแล้วก็เส้นสานนะคะเราจะเห็นว่าในการขึ้นเส้นยืนและเส้นสานเนี่ย ระหว่างตรงตูดนะคะมันจะค่อยๆเหมือนบังคับทรงนะลุงเนาะ
ใช่
ให้มันงุ้มขึ้นมานะคะเพื่อจะเป็น
ครับ
ตัวฐานเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าตะกร้ามันจะเป็นทรงนี้ ก็คือค่อยๆไล่ขึ้นมาตรงเนี้ยก็จะยากหน่อยก็คือเป็นการบังคับทรง นะคะเดี๋ยวต่อไปก็เราก็จะขึ้นเป็นทรงตรงแล้วก็ค่อยๆบีบให้มันแคบลงนะคะตามทรงของเป้นะคะโอเคเดี๋ยว ต่อไปเราก็ใช้เส้นสานเนาะที่เป็นผิวของไม้ไผ่อะค่ะขัด1ขึ้น1ขึ้นลงนะคะสลับกันนะคะโอเค ค่ะจากที่ลุงได้ ใช้ตอกสานนะคะ ขึ้นมาโดยที่ความสูง ตามที่เราต้องการแล้วนะคะทีนี้ลุงก็จะเก็บตอกที่เหลือนะคะโดยที่ทำไงคะลุง
ม้วนปากคือ
ม้วนปากนะคะแล้วก็เอาไปขัดกันนะคะ ก็คือให้ครบวงรอบนะคะ ขัดกันไว้ ม้วนปากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีในส่วนของเอาไม้ไผ่อะค่ะ เอามาเก็บรายละเอียดในส่วนที่เราม้วนปากอีกทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ ตัดใช่ไหมคะลุง
ตัดมัน
คีมเนาะเอาคีม ตัดนะคะ ก็ไล่ตัดเก็บ ในตอกที่ ฉะนั้นขนาดของเป้นะคะเล็กใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ใช้อยากได้
ผู้ใช้
ขนาดเล็กใหญ่ เราสามารถกำหนดได้ตั้งแต่ฐานมันนะตูดตะกร้านะคะ ลุงตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำ ที่ รัดปากขอบปาก
ที่รัดปากขอบพอได้ไม้ที่เราเหลาเรียบร้อยแล้วก็ มาดัดใช่ไหมคะลุง
ดัดให้ตาม รูปที่ปาก
อ๋อ มาดัดนะคะ เสร็จแล้วก็สองอันเนาะ
สองอัน
อีกอันนึงอยู่วงข้างใน บังคับทรงมันด้วยจะได้แข็งแรงทนทานเนาะ
ใช่
อีกอันนึง ไว้ด้านนอก ค่ะจากที่ลุงได้ทำตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะลุงก็จะทำหู3หูนะคะโดยใช้เชือกไนล่อนนะคะ เอามาถักนะคะ แล้วก็โดยพอมี3หูเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณลุงก็จะเอาในส่วนของ ประยุกต์ใช้สายยางรัดของรัดกระเบื้องรัดกล่องอะไรเนี้ยนะคะเอามาประยุกต์ใช้ณปัจจุบันแต่สมัยก่อนเนี่ยได้ถามคุณลุงว่าก็จะเป็นในส่วนของเถาวัลย์หรือว่าปอป่านะคะเอามาใช้ อันนี้ลุงทำหูแล้วก็สายสะพายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลองสะพายให้ดูกัน ว่าพอดีหรือเปล่า โอ้ กำลังพอดีเลยค่ะหรือว่าถ้าไม่พอดีก็สามารถเอาในส่วนของเชือก ที่เรา อยู่ตรงนี้เลื่อนได้นะคะโอเค อันนี้ก็คือเป้หรือว่ากระเป้ของชาติพันธุ์ย้อที่ น่าจะเหลือน้อยละคนที่จะเป็นองค์ความรู้ภูมิปัญญานะคะในส่วนของ การนำไม้ไผ่มาจักสานค่ะวันนี้ก็คุณลุงนะคะวิชานวลเผื่อนก็ได้มาสาธิตนะคะการจักสานไม้ไผ่นะคะเป็นภูมิปัญญา ของชาติพันธุ์ย้อเป็นอันนี้เป็นกระเป้นะคะภาษาย้อเรียกนะคะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณลุงเป็นอย่างสูงนะคะที่เสียสละเวลามาแล้วก็คิดว่าองค์ความรู้เนี้ยนะคะคุณลุงก็ยังไปถ่ายทอดให้กับพวกเด็กนักเรียนในโรงเรียนหรือว่าผู้คนที่จะมาสนใจต่อนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้รับชมรับฟังกันนะคะขอบคุณค่ะ